มาอีกครั้งที่หลวงพระบางครับเมนูตำหลวงพระบางพี่น้องร้านนี้นะนี่ โอ้ผักหลายพี่น้องนี่ สบายดีอันนี้ขายชุดเท่าไหร่ไหมครับพ่อค้าครับ
เอ่อสามหมื่นกีบ
โอ้โดยสามหมื่นกีบพี่น้องตำหลวงพระบางครับเส้นใหญ่เนาะ
แม่นแบบส่วนใหญ่เลย
ตำน้ำปูครับหลวงพระบางครับ นี่จะเป็นซอย street food ครับพี่น้องมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีโต๊ะให้เรากินข้าวเมนูเผาหน่อไม้ครับ เป็นตาแซ่บขนาดเลย เมนูข้าวซอยเมนูเฟอพี่น้องขายดีขนาดทอดหน่อไม้แล้วก็ใส่อั่วแกงหน่อไม้ก็มีครับพี่น้องร้านนี้นะ ปิ้งปลาใหญ่พี่น้องตัวใหญ่เลยนี่ ปิ้งปลาปิ้งไก่ใส่กรอก ปิ้งตับปิ้งสิ้นหมูปิ้งนกกระทาพี่น้องร้านนี้นะ สองทุ่มครับกับการมาเลาะหากินอาหารแรงครับที่ street food หลวงพระบางครับเมนูแกงหน่อไม้ ครับแกงหน่อไม้ที่หลวงพระบางมันจะมีน้ำข้นครับน้ำใสครับอันนี้แม่นแกงหน่อไม้น้ำใสบ่ใส่ยานางครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับสูตรหลวงพระบางเลยครับ
ห้อยแกงนอก
แกงหน่อ
โอเคเข้าสิพัน
อันนี้แกงหอยเนาะไอ้เนาะ
แมนแกงหอย
โอ้แกงหอยพี่น้อง
แกงหอยนอก
เมนูอาหารลาวครับพวกแกง อันนี้เม็ดอ้อหลามครับพี่น้อง
แมน สิหมดแล้ว
อ้อหลาม หน่อไม้เผาครับพี่น้องหน่อไม้ขมนะนี่กินกับเจียวนะนี่ แซ่บพี่น้องแซ่บเมนูนี้ ไอ้มีบนนั่งกินบ่ไอ้
มีมี
โดยอ๋อเอาให้ค่อยชุดหนึ่งเด้อ ตำหลวงพระบางนี่แหละ
เฮ็ดเผ็ดบ่
เอาเผ็ดปานกลางเด้อ
ต้มบ้านหน่อยเนาะ
โดย ตำหลวงพระบางครับพี่น้องตำเส้นน้ำปูได้อยู่นี่ฮะ เมนูไก่ครับ อันนี้ขายยังไงไหมค้าชิ้นไก่นะ
อันนี้ตัวหนึ่งเส้นกีบตัวหนึ่งห้าสิบค่ะ
เอาเครื่องตัว ซับไปพร้อมเลยโดย
กินนี้เลย
แม่นละกินนี่เลย เอาข้าวเหนียวสิบพันกีบ
ข้าวเหนียวติบหนึ่งนะเจ้า
โดยโดย
เครื่องดื่มเด้อน้ำเปล่าเป๊ปซี่เบียร์
โดยโดยมาหนึ่งเด้อ เมนูไก่ย่างครับ เจียว สูตรหลวงพระบางครับ น้ำจิ้มแซ่บครับออกหวานๆเผ็ดน้อยหนึ่ง ส้มตำหลวงพระบางครับตอนบางใหญ่เลยพี่น้องเลย แซ่บเผ็ดพอดีเปรี้ยวหวานพี่น้องสองหุ่งนะมันแซ่บย้อนน้ำปูเลยก็ใส่มะเขือเทศลายครับพี่น้อง ไก่ย่างนี่พอดีกินเลยหมูย่างไก่อ่อน ปิ้งไก่นี่พี่น้องเพิ่นใส่เครื่องเทศหลายๆเนี่ยกลิ่นแบบหอมเลย เส้นบะฮุ่งพี่น้องเส้นบะแง่เลยครับ เมนูแซ่บตอนกลางคืนพี่น้องสุดๆเลยส้มตำหลวงพระบางเส้นใหญ่เส้นน้ำปูครับกินกับปิ้งไก่อยู่ในซอย street food ตลาดกลางคืนที่หลวงพระบางอาหารลาวเหนืออาหารข้าวแกงนี่มีหลากหลายประเภทเลยพี่น้องพิซซ่าก็มีเด้อชิ้นดาก็มีขายครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศในตอนกลางคืนแสงไฟตามตึกเก่าโคโลเนียลตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยครับน้ำพุก็งามพี่น้องอยู่ในวงเวียนกลางตัวเมืองหลวงพระบางเลยพี่น้องนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนเมืองมรดกโลกที่ลาวเหนือหลวงพระบางครับ